สวัสดีครับทุกคน ผมมอส ดนัยนะครับ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับวิธีที่ผมเอ่อเอาที่ดินมาขายในกลุ่ม Facebook นะครับ ว่าผมไปเอามาจากไหนเนาะ ผมจะมาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ผมทำมานะครับ ข้อหนึ่งเลยก็คือนะครับ เราต้องเข้าไปในกลุ่ม Facebook ก่อนนะครับ กลุ่ม Facebook ที่เราพิมพ์ค้นหากลุ่มซื้อขายที่ดิน ถ้าคุณอยู่จังหวัดอะไร คุณอยู่อุดรขอนแก่นหนองคาย คุณก็พิมพ์เข้าไปในกลุ่มนั้นนะครับ คุณอยากจะขายที่จังหวัดไหน คุณก็พิมพ์เข้าไปนะครับ เป็นสมาชิกในกลุ่มไว้นะครับ แล้วทีนี้พอมีคนโพสต์ขายที่ดินมันก็จะแจ้งเตือนเรานะครับ แจ้งเตือนเรา มันก็จะมีเอ่อคนเอาที่ดินมาขายในกลุ่มใช่ไหมครับ เอาที่ดินมาขายในกลุ่ม เสร็จแล้วเราก็ดูว่าแปลงไหนที่เขาจะพิมพ์วงเล็บว่าเจ้าของขายเองนะครับ เราก็ดู ถ้าเราดูแล้วว่าเจ้าของขายเอง ถ้ามีแปลงสวยๆนะครับ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ ถ้าเป็นที่นาสักไร่ละ สองสามแสนนี่นะครับ ประมาณนี้ ถ้าแพงกว่านี้ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะแพงเกินไป ดูติดถนนไหม ถนนคอนกรีตไหมนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าไหมนะครับ ถ้าเขาขายราคานี้ แล้วก็พิมพ์บอกว่าจะเป็นเจ้าของขายเองนะครับ แล้วก็ไปคอมเมนต์นะครับ บอกว่ารับนายหน้าไหมครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ที่ผมทำนะครับ ไปพิมพ์ว่ารับนายหน้าช่วยขายไหมครับ นี้แล้วก็เราก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็เลื่อนไป ถ้าเขารับเขาจะติดต่อมานะครับเขาจะมาคอมเมนต์ว่ารับครับ รับค่ะ อย่างนี้ เราก็บอกให้เขาส่งรายละเอียดมาทางแชทได้เลย แล้วเขาก็จะส่งมานะครับ เสร็จแล้วเราก็คุยตกลงกับเขาว่าราคานี้รวมค่าโอนไหมนะครับ เอ่อ ซื้อขายแล้วใครออกค่าโอน แล้วถ้าเขาบอกว่า เอ่อ อาจจะมีแบบเขาจะโอนให้ หรือไม่ก็โอนคนละครึ่ง หรือไม่ก็ให้ลูกค้าเป็นคนโอน อย่างนี้นะครับ ก็คุยกับเขา พอคุยเสร็จก็บอกเขาไปว่าเรา เอ่อ ค่านายหน้า ค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ หลังการขายนะครับ อย่างนี้ถ้าเขาบอกว่าตกลงเราก็โอเค อันนี้ต้องเป็นข้อความนะครับในแชท เพราะว่าข้อความในแชทนี่เราสามารถแคปหน้าจอเป็นหลักฐานได้ว่าเราตกลงกันแล้วอย่างนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอ่อให้เจ้าของที่ดินนะครับ ส่งรูปถ่ายที่ดินนะครับ เอาหลายๆรูปนะครับ แล้วก็รูปถ่ายโฉนดหน้าหลังนะครับ โฉนดเต็มใบนะครับ ที่เราจะสามารถดูข้อมูลได้ชัดเจนนะครับ เอ่อ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเอาบันทึกรูปถ่ายนี้นะครับ ไปลงไว้ในเพจของเราที่เราจะเปิดเพจเอาไว้นะครับ สำหรับขั้นตอนการเปิดเพจไว้นี้เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพจนายหน้ามอส ดนัยซื้อขายที่ดินนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ